5 เหตุผลทำไมคนไทยบางคนกลัวธุรกิจจีนเข้ามาในประเทศไทย 1. การเข้ามาของนายทุนใหญ่นักลงทุนจีนมักเข้ามาด้วยเงินทุนมหาศาลทำให้ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางของคนไทยไม่สามารถแข่งขันได้ 2. การแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ธุรกิจจีนบางรายใช้วิธีการลดราคาต่ำกว่าทุนในช่วงแรกเพื่อครองตลาด 3. ความกังวลเรื่องการครอบงำเศรษฐกิจการขยายธุรกิจของจีนในหลายประเทศทั่วโลกคนไทยกังวลว่าเศรษฐกิจในประเทศอาจถูกควบคุมหรือขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของชาติจีน เช่นการเข้ามาซื้อกิจการสำคัญ 4. ผลกระทบต่อวัฒนธรรมและสังคม การหลั่งไหลของธุรกิจและนักลงทุนชาวจีนอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิต การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ตอบสนองนักท่องเที่ยวชาวจีนมากกว่าคนไทย 5. ความไม่มั่นคงในอนาคต คนไทยบางส่วนมองว่าการพึ่งพาธุรกิจจีนมากเกินไปอาจส่งผลเสียในระยะยาว เช่นการที่ธุรกิจจีนย้ายฐานการผลิตเมื่อไม่ได้รับผลประโยชน์ที่ต้องการ